ก่อนที่ไปรับชมรีวิวรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะครับ เรามีแคมเปญพิเศษดีๆ BENZ NK The Final Call ลดจัดหนักสูงสุด ห้าแสน บาท โอกาสสุดท้ายนะครับ ที่คุณจะได้เป็นเจ้าของขบวนรถ Benz รุ่นใหม่ไมล์น้อยในราคาที่ดีที่สุดแห่งปี พร้อมส่วนลดจัดหนักจัดเต็มสูงสุด ห้าแสน บาท ห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้น สามารถเข้าเยี่ยมชม Catalog Online ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม ของเรานะครับ เรามีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะครับ หากันให้ควักเลยนะครับ กับรุ่นนี้นะครับ Mercedes-Benz E สองสองศูนย์ ดี รุ่น Sport ครับ คันนี้ได้รถปีใหม่ สองพันยี่สิบ เลขไมล์น้อยนะครับ เพียงแค่ สามหมื่นหกพัน กิโลนะครับ ในราคาเบาๆเพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ต้องบอกเลยครับว่าเป็นรุ่นที่หายากมากๆนะครับ ไม่มีเข้ามาที่ Benz ของเราเนี่ยสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ และที่สำคัญคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ เอ็ม หกห้าสี่ คือเครื่อง สองพัน ซีซี เทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์ ไนน์ G Tronic นะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนแบบล้อหลังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวรถมาพร้อมกับตัวสี Obsidian Black รุ่นนี้มาพร้อมกับตัวรุ่น Sport นั่นเองนะครับ เรามาดูดีไซน์กันชนหน้าแบบ Sport นะครับ สวยงามนะครับผม กระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Radiator Grille นะครับ พร้อมดาวโลโก้ที่เป็นแบบกระจกดูสวยงามทันสมัยนะครับผม ไฟหน้าเขาเป็นระบบ LED High Performance นะครับ มี Daytime Running Light ในตัวโคมไฟให้เรียบร้อยนะครับ ตัวล้อแม็กในรุ่น Sport นะครับจะเป็น Double Spoke นะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วด้วยกันนะครับ อ่า สวยงามดูแลรักษาง่ายนะครับ เปลี่ยนยางชุดหนึ่งก็ไม่เกิน สามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีแบบ Glitter Look ด้วยนะครับ อ่า คล้ายๆกากเพชรนั่นเองนะครับ ดูสวยงามหรูหรานะครับ กันชนด้านหลังเป็นแบบ Sport นะครับ พร้อมปลายท่อคู่อลูมิเนียมนะครับ นี่ครับ ความจุห้องสัมภาระด้านหลังใหญ่ๆ กว้างๆลึกๆแบบนี้เลยนะครับ ถุงก๊อฟเนี่ยวางได้สบายๆเลยนะครับ ยังสามารถพับเบาะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่านใดนะครับ สนใจรถคันนี้นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนัง Black Artico นะครับ ดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญนะครับ คันนี้สภาพเบาะต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากๆเลยนะครับ โอเค มาดูตัวรถกันนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ Sport นะครับ อ่า มี Paddle Shift ให้เรียบร้อยนะครับ มีระบบ Touch Control ให้เรียบร้อยนะครับ มี Cruise Control Limit ตัว Speed ให้เรียบร้อย ตัวเบาะคู่หน้านะครับ มาพร้อมกับ Memory Package นะครับ และรุ่นนี้ตัวพวงมาลัยก็ปรับไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สี่ ทิศทางด้วยกันนะครับ โอเค หน้าจอนะครับเป็น Command นะครับผม ตัวนี้ก็ยังมีตัวกล้องถอยหลังนะครับ แล้วก็ไฟ Ambient Light เนี่ยปรับได้ถึง หกสิบสี่ สีด้วยกันนะครับ โอเค ดีไซน์เขาออกแนวหรูหรา Sport นะครับ ตัว คอนโซลกลางนะครับเป็น black piano นะครับดูหรูหรามากๆ อุณหภูมิแอร์แยกซ้ายขวานะครับมีช่องวางแก้วโอเคแล้วก็มี touch control ตรงนี้นะครับอ่ามี Dynamic Select ปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับ มี Parking Pilot ให้ด้วยนะครับ ม่านหลังที่เป็นระบบไฟฟ้าก็มีให้ด้วยเช่นเดียวกัน Option โดยรวมนะครับ ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ข้างหลังกว้างนั่งสบายนะครับ นี่ใครที่ชอบรถกว้างๆนะครับ ต้อง E-Class เท่านั้นนะครับ ด้านหลังพื้นที่ legroom เหลือๆเลย headroom เนี่ยสูงเลยนะครับ มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับรุ่นนี้ มีม่านด้านข้างนะครับดึงได้โอเค ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ม่านหลังที่เป็นระบบไฟฟ้า ตัวเบาะก็รองรับ ISOFIX นะครับ ใส่คาร์ซีทเด็กได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มีที่เท้าแขนเก็บของได้นะครับ มีช่องวางแก้วให้เรียบร้อย สรุปรถกันอีกหนึ่งทีนะครับ กับ Mercedes-Benz E สอง ศูนย์ D Sport นะครับ รถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์น้อยสุดๆ สามหมื่นหกพัน กิโลนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ช่วง BENZ NK The Final Call นะครับ รับส่วนลดไปเลยครับ หนึ่งแสน บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ต้องบอกเลยครับว่าใครกำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ เชื่อว่ามีหลาย ๆ คนแน่ ๆ นะครับ รีบเข้ามาจองกันได้เลยนะครับ บอกได้คำเดียวนะครับว่าหายากมาก ๆ นะครับ rare item ได้รถปีใหม่ สองพันยี่สิบ เลขไมล์ก็น้อยนะครับ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง ในราคาเบาๆเพียงแค่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ใครที่กำลังหารุ่นนี้อยู่ครับ รีบเข้ามาจองได้เลยนะครับ มาที่ เอ็น เค ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยครับ